ส่องธุรกิจและการตลาดจีนในวันนี้เป็นตอนที่ 25 นะครับ ซึ่งตอนนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็กระทบ กับคนในประเทศไทยด้วยนะครับ แต่มันกระทบยังไงเดี๋ยวผมค่อยบอกครับ ซึ่งผมจะมาพูดครับถึงเรื่องที่ว่าโรงงานมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับเขาขายเข้าไป ทาง AliExpress นะครับ ซึ่งที่จริงตอนแรกเนี่ยเขายอดตกลงเยอะเลยครับในช่วงโควิดนะครับ แต่ก็พลิกฟื้นขึ้นมาอย่างน่าตกใจนะครับ ก็มันมีเรื่องราวเป็นยังไงก็ชมคลิปนี้ได้นะครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของผมไว้นะครับ ก็กด Subscribe ก่อนเลยครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลยนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆวันครับ และสำหรับชุดวิดีโอนี้ก็คือส่องธุรกิจและการตลาดจีนเนี่ยผมพยายามเอา เรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจในประเทศจีนเนี่ยเขาทำการตลาดยังไงนะครับ เพราะว่าปกติแล้วประเทศจีนเขาปิดประเทศนะเขาไม่มี Facebook ไม่มี Line ไม่มี YouTube นะฮะไม่มี Instagram ไม่มี Twitter พวกเนี้ยนะสิ่งที่เราใช้นะครับเขาไม่ใช้เขาไปใช้อีกอย่างหนึ่งคือปกติแล้วเขาจะใช้ของประเทศจีนเท่านั้น ถ้าคุณอ่านภาษาจีนไม่เป็นบ้าง หรือไม่ได้อยู่ประเทศจีนแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลไม่ได้ก็จะมีปัญหา <laughs> โอเค เข้าเรื่องครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องคนที่ เป็นเจ้าของโรงงานหนึ่งนะครับ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยยอดการ ซื้อรถของเขาเนี่ย ตกลงมานะครับสูงสุดเฉลี่ยประมาณ 70-80% คือลดลงมาแบบแทบจะไม่ได้ขายเลยนะครับ ซึ่งโรงงานนี้เองเนี่ยเขาเป็นโรงงานเน้นการส่งออกครับพูดง่ายๆก็คือเป็นโรงงานรับจ้างผลิตนะแล้วเขาก็มีแบรนด์ของตัวเองบ้างแหละ แต่ว่าเป็นแบรนด์ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เนี่ยพอ มันลดลงไปขนาดเนี่ยครับก็คือเขาอยู่ไม่ได้ พออยู่ไม่ได้ปุ๊บเขาก็เลย ดิ้นนะดิ้นรนปรับกลยุทธ์นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ได้เคยขายออนไลน์มาก่อน แต่ทีเนี้ย เขาเป็นลักษณะการส่งออกไงนะทางกลุ่มอาลีบาบาของแจ็คหม่านะกลุ่มธุรกิจแจ็คหม่าเนี่ยเขาจะมีเถาเป่า นะเถาเป่าเนี่ยก็จะ เหมือนพวก Lazada Shopee นะครับแล้วเขาก็จะมี 1688 นะครับซึ่ง1688 เนี่ยมันจะต่างจาก Lazada Shopee นิดหนึ่งก็คือมันจะเน้นการขายส่งนะครับมันจะต้องมีจำนวนเช่น ซื้อ 5 ชิ้นได้เท่าไหร่ 10 ชิ้นได้เท่าไหร่100 ชิ้นได้เท่าไหร่ 1,000 ชิ้นได้เท่าไหร่เนี่ยประมาณนี้อันนี้คือ 1688 แล้วก็มีอันหนึ่งก็คือ AliExpress นะครับซึ่ง AliExpress เนี่ย เป็น ของแจ็คหม่าเหมือนกันแต่ว่าเป็น ขายนอกประเทศจีนนะครับโดยเอาสินค้าจีนเนี่ยแหละไปขายด้านนอกประเทศจีนแล้วก็จะมีภาษาอังกฤษเดี๋ยวนี้ก็มีภาษาไทยแล้วแหละคุณเข้าไปดู AliExpress นะครับทาง แอปทางมือถือก็มีทางคอมก็มีนะคุณเลือกภาษาได้เป็นภาษาไทยก็มีแล้วนะครับจุดสำคัญก็คือเขาเข้าไปขายใน AliExpress ครับคุณรู้ไหมครับว่าเขาขายแค่2เดือน ได้ออเดอร์มา 1,000 คัน โอ้โห แล้วเขาเตรียมตัวไปแล้วครับช่วงปลายปีเนี่ยมันจะมีแคมเปญใหญ่ๆของทาง AliExpress เขาเตรียมรถสต็อกไว้แล้ว 2-3,000 คัน นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปหลังจากปลายปีนี้ไปเขาก็จะมาเน้น AliExpress เนี่ยให้เป็นช่องทางหลักในการขายของเขาด้วยนะครับโอ้โห มันเป็นยังไงฮะคือตอนแรกมันอย่างนี้นะครับในช่วงปกติของเขาเนี่ย เขาขาย ช่องทางปกติคือขึ้น ส่งรถขึ้นเรือไปอะไรพวกนี้เขาบอกว่าเขามีปัญหาในการส่งมากเพราะว่าเขาต้องแยกแบตเตอรี่นะครับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันเหมือนแบบมันเป็นสินค้าพิเศษสินค้าควบคุมนะครับมันจะต้องได้รับการตรวจสอบแบบอย่างดีเลยนะครับดังนั้นก็คือเขาจะเสียค่าขนส่งเฉพาะแบตเตอรี่เนี่ยก็เสียไปตั้งเกือบ 10,000 หยวนนะครับคือเขาเสียเยอะมากๆดังนั้นค่าส่งไปกว่าจะถึงนั้นมันก็แพงอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้นะครับมันเป็นช่วงเวลาที่ AliExpress เองเขาบุกตลาดต่างประเทศเยอะมากนะครับเขาก็เลยไปจัดการเรื่องการขนส่ง ของใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพวกรถมอเตอร์ไซค์นะครับเฟอร์นิเจอร์สินค้าชิ้นใหญ่เนี่ยส่งให้กับอาลีบาบาและอาลีบาบาเขาจะไปจัดการเองซึ่งกลับกลายเป็นว่าไงฮะ เดี๋ยวผมจะตัดไปให้ดูทางคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมด้วยนิดนึงดูรูปภาพนิดนึงนะครับ เนี่ยแหละครับ ตอนเนี้ยเขาขายอยู่ที่ประมาณ700 ยูโร นะ1ยูโรตอนนี้ก็ประมาณสัก36ก็ประมาณเท่าไหร่ประมาณ 20,000 บาท 7 4 18ประมาณ 20,000 บาทเท่านั้นนะรถของเขาที่ขายนะครับแล้วคุณรู้ไหมครับเขาเปาโหยในภาษาจีนเปาโหยแปลว่าฟรีค่าขนส่งด้วยนะครับซึ่ง ลูกค้าคนแรกของเขานะครับลูกค้าคนแรกของโรงงานเนี่ยเขาบอกเลยว่าโอ้โหยู ลูกค้าคนแรกของเขาเป็นคนไอร์แลนด์นะประเทศไอร์แลนด์นะครับเขาบอกว่า you ส่งมาเนี่ยช้าเท่าไหร่ ฉันไม่มีปัญหา I ไม่มีปัญหาเลยนะขอแค่มันมาถึงก็แล้วกันเพราะว่าตอนเนี้ย I ซื้อมอเตอร์ไซค์แบบเนี้ยที่บ้านของ I ก็คือที่ประเทศของเขาเนี่ยนะ ในช็อปเนี่ยขายอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ยูโรนะซึ่ง 2,000 ถึง 3,000 ยูโรก็คือราคามันก็เพิ่มขึ้นไป 3-5 เท่าอ่ะนะ 3-5 เท่าก็จาก 20,000 ก็ขึ้นไปเท่าไหร่ครับประมาณ 60,000 ถึง 100,000 บาทเขาบอกว่าเขาต้องรอเลยนะครับซึ่งผมบอกเลยครับว่าปกติสมมติว่า700 ยูโรที่ขายไปประมาณ 20,000 บาทนี่นะครับรวมค่าขนส่งนะแน่นอนว่าเวลาไปถึงประเทศไหนนะประเทศอะไรก็ตามมันก็จะมีภาษีนำเข้าซึ่งภาษีนำเข้าก็ต้องแล้วแต่ประเทศนะครับแต่ผมลองคำนวณเล่นๆดูแล้วผมคิดว่ายังไงสุดท้ายมันก็ไปจบที่พันกว่ายูโรนะครับแน่นอนพันกว่ายูโรก็ถูกกว่าไปละถ้าเป็นบาทเนี่ยก็ถูกไปกว่าหลายพันบาทนะบางทีอาจจะเป็นหมื่นบาทนู่นนะครับซึ่งมันก็ถือว่าถูกนะนี่ไงครับเขาก็เลยบอกมาว่าเขาขายไปได้แค่ประมาณ2เดือน นะครับ2เดือนเนี่ยได้ ออเดอร์มาตั้ง 1,000 คันนะครับ ทีนี้ผมลองให้ดูอีกรูปหนึ่งนะฮะที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ นี่ครับเขาบอกว่าเนี่ย ถ้าซื้อตามร้านค้าโอ้มีละเนี่ยซื้อตามร้านค้านะครับก็จะแพงครับก็ 2,000 ถึง 3,000 อันนี้อ่านว่าโอหยวนนะก็คือก็แปลว่ายูโรนั่นเองนะครับ 2,000 ถึง 3,000 ยูโรก็ประมาณ 70,000 ถึง 100,000 บาทนะครับรถที่แบบคล้ายๆกันอย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> ถ้าเรามาดูในแง่ของอุตสาหกรรมนะครับการค้าขายของประเทศจีนโอ้แน่นอนก็คือมันก็เติบโตอีกนะแทนที่แบบว่าเจอโควิดปุ๊บหรือว่าเจออะไรแล้วมีปัญหาหรือว่าการบริโภคในประเทศจีนเองนะครับสมมุติว่ามันค่อนข้างตันแล้วเขาก็สามารถเอาขยาย สินค้าออกไปขายต่างประเทศได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งตอนเมื่อก่อนเนี่ยที่เจ้านี้เขาขายเขาก็ขายผ่าน dealer แน่นอน dealer ก็คือเอเย่นนะที่ขายแต่ละประเทศแต่ละประเทศเพราะว่าเขาขายส่งไปไงแต่อย่างนี้ก็หมายความว่าเขาตัด dealer ไปนะเขาขายเองนะขายเองก็กำไรเองแล้วก็เขาก็ขายได้มากขึ้นถูกไหมเพราะเขามีโอกาสขายไปได้ทั่วโลกนะอยากจะขายที่ไหนเพราะลงไปใน AliExpress คนทั่วโลกที่สามารถเข้า AliExpress ได้ก็จะเห็นรถคันนี้ไง เห็นไหมรถที่โรงงานเขาขายโอ้โห เศรษฐกิจมันก็จะดีขึ้นมากนะครับแล้วส่วนที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรรู้ไหมฮะ ส่วนที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้บริโภคได้ของถูกลงถูกไหมเห็นไหมก็เหมือนคนไอร์แลนด์ที่ซื้อเป็นคนแรกเขาก็บอกเลยว่าเขาจะรอนานแค่ไหนก็จะรอเพราะเขาได้ถูกไปตั้งเยอะนะครับแต่คนที่จะเสียเปรียบนะครับคนที่จะโดนผลกระทบก็คือใครรู้ไหมฮะ น่าจะรู้อยู่แล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็คนบ่นนะครับทางออนไลน์เยอะแยะเต็มไปหมดก็คือพ่อค้าคนกลาง นะครับก็เหมือนที่เขาส่งไปต่างประเทศพ่อค้าคนกลางเขาขายนะเขารับไปปุ๊บเขาไปขายได้กำไรอีกสัก500ถึง 1,000 ยูโรใช่ไหมฮะเขาก็ได้กำไรแต่ถ้ามาอย่างนี้เขาจะขายได้อย่างไรเขาขายไม่ได้แล้วพ่อค้ามีปัญหานะครับซึ่งก็เหมือนที่ประเทศไทยตอนนี้ครับ ที่มีคนบ่นๆมาแบบต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาว่าแบบโอ้โห พ่อค้าจีนขายเองบ้างส่งตรงมาจากจีนบ้างนะครับหรือว่าพ่อค้าจีนมาเปิดร้านค้าที่ไทยเองบ้างแข่งกันขายนะฮะรวมทั้งประเทศไทยนะรัฐบาลเองก็มา เขาเรียกว่าอะไรสนับสนุนนะครับสินค้าจีนไม่เสียภาษีบ้าง 0% บ้างอะไรบ้างนะครับมันเป็นปัญหาทั้งหมดนะครับซึ่งผมก็ยอมรับว่าเป็นปัญหาจริงๆนะเป็นปัญหาจริงๆซึ่งทำให้พ่อค้าคนกลางเนี่ยมีปัญหาจริงๆครับแต่ ให้คุณคิดดูก่อนนะ เวลาที่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับให้คุณสังเกตไม่ว่าอะไรก็ตามนะที่มันเปลี่ยนแปลงเช่นอะไรฮะเช่นสื่อ นะสื่อนะครับคุณก็น่าจะพอรู้ข่าวแล้วว่า สื่อหนังสือพิมพ์ อะไรต่างๆเนี่ยที่เขาปิดไปก็ทยอยปิดไปเรื่อยๆเยอะแยะมากมายถูกไหมฮะสื่อก็ปิดไปเยอะแยะมากมายเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวนี้สื่อทางออนไลน์มันเยอะนะสื่อทางออนไลน์มันเยอะสื่อเหมือนผมเองเนี่ยผมก็สื่อเห็นไหมข่าวของผมแบบมาอย่างด่วนหาที่ไหนก็ไม่ได้นะครับ ผมก็ทำคุณก็ดูเห็นไหมอันนี้สื่อก็โดนเขาเรียกว่า disrupt ก็คือโดนแบบว่า กีดกันหรือว่าโดนแบบ ทำให้มันหายไปนะสื่อรุ่นเก่าหายไปดังนั้นก็เหมือนกันครับการค้าขายแบบเดิมๆก็หายไป แล้วทำยังไง แล้วจะทำยังไงฮะ คุณก็ต้องปรับตัวคุณก็ต้องดูว่าเฮ้ย ถ้าฉันยังอยากจะขายสินค้าจีนอยู่ฉันจะต้องทำอย่างไรนะฮะเอาของเหมือนกันและฉันจะทำอย่างไรนะครับแน่นอนสิ่งที่สำคัญก็คือ สินค้าเหมือนกันคุณก็ต้องทำอย่างอื่นให้มันไม่เหมือนกันนะครับเช่นแบรนด์บ้างการรับประกันบ้างนะครับการบริการบ้างก็ต้องให้ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเองเนี่ยที่จริงคอร์สเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์เนี่ยก็จะรวบรวมไว้ทั้งหมดซึ่งคอร์สเนี่ยก็ยังไม่มีนะตอนนี้แต่ว่าถ้าคุณสนใจนะครับผมรวบรวมคนไว้นานแล้วแหละนะครับ <laughs> รวบรวมคนไว้นานแล้วถ้าคุณสนใจเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ @วรัทภพนะครับมีแอดนำหน้าไปสอบถามก่อนได้นะครับซึ่งจะไปรวมไว้ในกลุ่มก่อนแล้วก็ถ้าเกิดว่า คอร์สมีออกแล้วนะคุณก็จะได้ รีบเรียนรีบนำไปใช้นะครับซึ่งก็จะทำให้คุณสามารถสู้อะไรพวกนี้ถึงแม้สินค้าจีนเหมือนกันคุณก็อยู่ได้หรือบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันสินค้าไทยนะเช่นอะไรดีเช่นคุณขายกระเป๋าหนังนะเป็นสินค้าไทยผลิตที่ไทย handmade ไทยเลยแต่เจอกระเป๋าหนังที่จีนมาตีตลาดเนี่ยของคุณต้นทุน400ประเทศจีนไม่ต้องต้นทุนหรอกมาขายปลีกก็250 บาทแล้วฉันจะทำอย่างไรทั้งหมดนี่อยู่ที่สิ่งที่ผมบอกทั้งหมดครับแบรนด์นะครับซึ่งคำว่าแบรนด์เนี่ยคุณอย่าคิดว่ามันเสียเงินเยอะเมื่อก่อนใช่ครับเสียเงินเยอะแต่ผมมีวิธีให้คุณเสียเงินแบบน้อยที่สุดครับยังไงสนใจก็ติดต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับส่องธุรกิจและการตลาดจีนเบอร์ 25 นะหรือว่าตอนที่ 25 ก็ มีเนื้อหาแค่นี้นะครับทีนี้ทิ้งท้ายไว้ให้ครับถ้าคนยังไม่ได้รับหนังสือฟรีของผมนะหนังสือฟรีของผมชื่อเงินมาง่ายๆครับผมเขียนเองนะครับมีเนื้อหามากถึง357หน้านะครับเป็นหนังสือหนาๆเลยนะไม่ใช่อีบุ๊กไม่ใช่ไฟล์ที่คุณไปเปิดในมือถือหรือคอมนะเป็นหนังสือเล่มครับตอนนี้กำลังจะหาหยิบขึ้นมาก็ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ผมยังอยู่ที่ประเทศจีนนะครับหนังสือเล่มเนี่ยตอนนี้คือพิมพ์ไว้แล้วอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ <laughs> ก็สามารถ รับหนังสือได้นะครับโดยแอดไลน์แอดวรัทภพไปสอบถามนะครับมีแอดนำหน้านะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะและอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันนะครับรวมทั้งชุดส่อง ธุรกิจและการตลาดจีนนี้ก็มีคนสนใจมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ก่อนนะครับขออวยพรให้ทุกคนโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ